อ่าโอเคครับก็ สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้นะครับอยู่กันในเกม Pokeland Legends นะฮะเกมโปเกมอนมือถือนะครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปได้ผ่านส่วนของเพลย์เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกด สมัครสมาชิกกันได้เลยหน้าช่องนะครับอีกช่องหนึ่งการกดซุปเปอร์คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผม อ่ะ Pokeland Legends เซิร์ฟนอกนะครับตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟนอก เวอร์ชันเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสอง นะก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของเซิร์ฟนอกซึ่ง มันจะ มี detail นะครับรายละเอียดของ patch เนี่ยเยอะกว่าของเซิร์ฟไทยเราค่อนข้างมากนะครับตัว Pokémon เองนะฮะก็มี Pokémon มากมายกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นก็ได้ง่ายๆนะครับเนี่ยอย่าง Master ก็ มีตัวนี้ครับ Master โคไรดอนนะ Master มิไรดอนซึ่ง Master โคไรดอนกับมิไรดอนเนี่ย มันสามารถหาได้ด้วยนะสายฟรีนะครับสามารถหาได้ด้วยนะ เนี่ยไดมงไดแม็กซ์เท่ๆนะดูดิ ไดแม็กซ์โอ้โหอย่างอย่างเจ๋งอะดูดิ โอ้โห เอาเรื่องนะครับดูดิ อ่ะโอเค อ่ะต่อมาก็เดี๋ยวจะพา ไปดูไกด์การเล่นนะฮะคือผมเคยทำรีวิวของโปเกแลนมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย เราจะมาทำไกด์หนึ่งวันกันดีกว่านะครับว่าควรจะทำอะไรบ้างกับ Pokeland Legends เซิร์ฟนอกนะฮะ อ่ะก็นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งสองระบบเลยนะครับ Android กับ iOS นะฮะก็ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิป ไปดูกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก basic basic ก่อนแล้วกัน อ่า ทรัพยากรนะครับในเกมหลักๆนะฮะในเกมนี้นะ จะมีอยู่ด้วยกันนะครับ สามอย่างนะครับทรัพยากรนะครับ อันแรกก็คือเพชรนะฮะเพชรตัวนี้เนี่ยนะครับจะ เอาไว้ใช้หลักๆเลยนะ สุ่มกาชานะครับ จริงๆหลักๆเลยคือหน้าที่ของมันคือสุ่มกาชานะครับกาชาในเกมนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยการใช้เพชร สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรในการกดสิบครั้งนะฮะ จะมีการันตีด้วยนะครับทุกๆ สองหมื่นห้าพัน จะการันตี ออกเทพหนึ่งตัวนะครับ ก็ใช้เพชร สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับสุ่มสิบครั้งสิบรอบก็ได้ Pokémon เทพแถมอีกหนึ่งตัว สำหรับ ไอ ดี ใหม่นะครับ ก็เริ่มที่ ห้าพัน นะครับกด ห้าพัน แรกก็ได้เทพเลย แล้วก็ตัวที่สองก็ ห้าพัน นะครับแล้วก็ตัวที่ สามหมื่นห้าพัน ตั้งแต่ตัวที่สี่เป็นต้นไปจะ ใช้เพชรครั้งละ สองหมื่นห้าพัน ถึงจะได้การันตีเทพนะครับตรงนี้เนาะ อันนี้คือ หลักๆคือเพชรเอามาใช้ตรงนี้ อ่าต่อมานะครับทรัพยากรที่สองที่คุณจะต้องควรรู้นะว่า มันจะ ใช้ทำอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของหนังสือ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับเนี่ยมันเป็นอ่า Fire Type Master Book ตัวนี้เป็นหนังสือธาตุไฟที่เอาไว้ใช้แลกของในเกมทุกอย่างนะฮะที่เป็นของอัปเกรด Pokémon เทพร่าง Master Dynamax ทุกอย่างนะครับสายฟรีถ้ามีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับแลกได้หมดนะครับหาเก็บไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าโหดแน่นอนนะฮะสายฟรีก็มีเทพได้ อีกอันนึงที่ควรจะมีเลยก็คือมันจะเป็นเศษชิปสีทองนะครับ มันคือเศษชิปสีทองไม่รู้ในนี้จะมีป่ะนะ เศษชิปสีทองเนี่ยนะไม่มีในนี้เนาะอ่ะเศษทองก็คืออย่างเงี้ยครับเนี่ยไอชาร์ดทองทองเนี่ยอันนี้ก็คือเป็น item แลกของเหมือนกันแลกของแลกเทพด้วยนะอ่ะเรามาดูกันว่ามันแลกยังไงนะครับหลักๆเลยนะเนี่ยมันอยู่ตรงกิจมิราเคิลเห็นไหมเนี่ยที่ผมบอกว่ามิเลดอนกับโคเรดอนเนี่ยตัวเทพเนี่ยมันใช้หนังสือแลกได้ซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟไทยต้องเติมตั้งหลายหมื่นเป็นเงินไทยนะ สองสามหมื่นเลยกว่าจะได้ร่างมาสกว่าได้ไดแม็กใช่ไหมแต่เซิร์ฟนอกนี่ของฟรีครับแลกได้เลยครับเพียงคุณแค่เก็บของเฉยถามว่าปริมาณเยอะไหมก็เยอะแต่ดูนะหนังสือ สองพันหกร้อย อ่ะคุณได้ทั้งร่าง master ทั้งเศษเลยผมว่ามันหายากนะแต่สายฟรีทำได้นะครับโอเคนอกนี้นี่คือสิ่งที่เป็นพวกทรัพยากรที่ต้องใช้ในเกมคราวนี้เนี่ยหลักๆวันหนึ่งนะครับควรจะทำอะไรดีกับเกมนี้อ่ะตัวเกมนี้เป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้นะฮะ turn-based สามต่อสามนะฮะการจัดทีมเนี่ยก็ควรจะจัดเป็นธาตุของมันนะฮะถามว่าจัดเป็นธาตุของมันก็ไม่ได้ยากอะไรถ้าเล่นเป็นทีมไฟก็ไฟสามตัวน้ำแข็งน้ำแข็งสามตัวบินสามตัวไฟฟ้าสามตัวนะครับมันก็จะช่วย buff ส่งเสริมพลังกันหรือไม่มีก็เล่นเป็นทีมผสมได้นะครับก็เป็นการจัดทีมเล่นเนาะแล้วก็ระบบเนี่ยมีการจับ Pokémon ได้นะครับเนี่ยเราก็มาจับ Pokémon ได้นะครับในเขตจับ Pokémon เนาะก็ใช้บัตรจับจับได้นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับไกด์ที่เราจะต้องทำอ่ะผมต่ออีก Pokémon นะฮะมีให้เล่นกว่าพันตัวนะครับเยอะมากนะฮะเยอะสุดๆแล้วก็มี collab กับดิจิมอนด้วยเนี่ยน่ารักน่ารักกันนะเออเห็นไหมอ่าโอเคก็ลองไปดูได้นะครับ patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับอ่ะก็ไกด์นะครับง่ายๆนะครับเวลาเราทำไกด์หนึ่งวันเนาะหลักๆเลยก็คือให้เราทำ quest ขวามือให้หมดนะครับ quest ขวามือเนี่ยมันเป็น quest ที่เราต้องทำหมดแล้วมีทั้ง quest หลัก quest รอง quest ย่อยนะครับทำไปเถอะนะครับทำเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆจะทำให้ตัวละครเลเวลขึ้นไวมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำเสร็จปุ๊บไม่รู้จะทำอะไรต่อดีนี่ครับกดมาตรงคำว่านี่ครับ Achieve Mission หรือ Activity Mission นะครับตรงนี้เขาจะมีไกด์หลักๆให้เราทำนะครับเยอะมากๆคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเลยคือคำว่ากด go to เข้าไปนะครับผมกด go to เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะพาเราไปทำ quest อ่ะผมยกตัวอย่าง อ่ะอย่างเช่นนะครับผมจะ ไปลงด่านสำรวจแล้วกันอย่างนี้ครับเราก็กดลงเล่นปกติอันนี้คือผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง มันก็สามารถกดกวาดล้างได้ ด่านไหนที่เราเคยเล่นไปแล้วเนี่ยเราก็จะกวาดล้างได้ แล้วเราก็มารับของแค่นี้เองอ่ะก็ให้ทำไปให้หมดนะครับเท่าที่ทำได้นะครับทำไปเถอะนะฮะ แล้วก็ทุกๆสามสิบแต้มหกสิบแต้มเก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะมีของรางวัลให้เรานะครับแล้วก็มันจะสะสมเป็นรายสัปดาห์ด้วยหนึ่งสัปดาห์ถ้าเกิดเราเก็บแต้มได้ถึง หนึ่งพัน นะ นี่ครับเราจะเปิดกล่องได้เพชรด้วยนะโคตรดีนะครับอันนี้คือนี่แหละ activity สิ่งที่เราต้องทำนะครับผม อ่า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำเลยหลักๆนะฮะอ่ะแล้วในส่วนของ activity mission เนี่ย ถ้าคนไม่มีเวลาจริงๆนะฮะมันทำยังไงนะครับคนที่มีเวลาจริงๆแนะนำนะครับมีไม่กี่ quest หรอก อ่ะอย่างเช่น อ่าถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจ เล่นสอดท้องฟ้าเรากดเข้าไป เรากดคำว่า read ได้เลยก็คือกวาดล้างมันก็จะจบไวถูกไหมครับอันนี้ก็เล่นได้แบบรวดเร็วนะฮะอันนี้เรากด read all ได้กวาดล้างได้อย่างเงี้ย เราก็ได้ของมาเลยไม่ต้องเล่นถูกไหมอันนี้ก็จะไวหน่อยเห็นไหม แล้วก็อะไรอีกนะครับอันนี้นะครับ กดเข้าไปรับของเนาะอันนี้คือเราต้องเล่น อ่าเขาเรียกนะเก็บแต้มยิมก่อนเสร็จปุ๊บก็รับของนะครับ เนี่ยการเล่นก็เข้าไปเล่นตามปกตินะครับอันนี้ควรจะเล่นนะ เนี่ยก็เข้าไปสู้อย่างเงี้ย อันนี้เข้าไปตัวเดียวเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองทีมนี้นะครับ คือก็เข้าไปเล่นนะครับห้านาทีสิบนาทีนะครับนี่คือแบบ basic basic แล้ว คนที่มีเวลาน้อยจริงๆนะฮะ เนี่ยเราก็เก็บแต้มไปอ่ะแล้วเล่นไปเรื่อยแล้วก็ พอรอสักพักหนึ่งก็ค่อยกดรับของรางวัลนะครับ อ่ะโอเค Activity อะไรอีกที่เล่นแบบจบง่ายๆก็ อย่างเงี้ยครับส่งม่อนไปผจญภัยอย่างเงี้ยครับมันไวอะนะครับ คือผมใช้เวลาเล่นตรงเนี้ยวันหนึ่งไม่ถึงสิบห้านาทีจบละนะครับ แล้วก็เล่นไปง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เล่นได้นะครับแบบตีบอสอย่างเงี้ยเราก็ล่าล่าบอสล่าอะไรไป อันนี้เป็นเป็นไกด์แต่แต่ละวันที่เราต้องทำนะครับ เนี่ยเราก็เล่นไปเงี้ยไล่เล่นไปเรื่อย ปึ๊บ ต่อสู้ได้แบบสบายๆ อ่าเนี่ยสู้ไป ปึ๋งนะครับมีอะไรอีกนะครับที่เล่นได้แบบรวดเร็วหน่อย ก็จะมีพวกปลูก เบอร์ลงเบอร์รี่นะครับ เนี่ยปลูกเบอร์รี่ในฟาร์มเนี่ยนะครับไวแป๊บเดียว ปลูกเสร็จได้ quest นะแล้วก็เอาเบอร์รี่ไปใช้งานต่อได้ด้วย โคตรดีนะครับ ระบบเบอร์รี่ก็เอา monster มา Pokémon มาฝากได้นะครับเพิ่มเลเวลเลเวลได้นะครับไม่ต้องไปฟาร์มเอง นะครับไล่มาเนี่ยอย่างเงี้ยก็มีอีกนะฮะเนี่ยการ ลงหอคอยอย่างเงี้ยครับเนี่ย พอเวลาเราลงมาแล้วบ้างใช่ไหมครับมันก็จะกดกวาดล้างได้ โดยการเลือก buff ได้เลยนะครับแล้วมันจะไปชั้นที่ ที่เราไปไกลที่สุดอะครับแล้วมันก็จะให้เราสู้ได้เลยป่ะ เนี่ยเราเข้าไปสู้ได้เลยเราเก็บของรางวัลแล้วก็เข้าไปสู้ นะครับเข้าไปสู้ตามปกติเลยป่ะ เนี่ย monster เรา พลังมาเท่าไหร่เราสู้ไป เข้าไปสู้อันนี้เป็นพวก dungeon ต่างๆที่ เราสามารถลงได้แบบรวดเร็วนะฮะอันนี้ผม พยายามพาไปดูที่มันเล่นง่ายๆนะครับ ที่มันใช้เวลาไม่เยอะ เนี่ยก็ผ่านแล้วง่ายๆไม่ถึงสิบวิ เนี่ยเราก็เล่นไปครับคนที่มีเวลาน้อยจริงก็เล่นตรงนี้ไปเล่นไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ยิ่งเล่นได้เยอะยิ่งได้ของรางวัลเยอะ อ่านี่ก็คือไกด์เราควรจะเล่นนะครับตรงนี้ควรทำเลยล่ะของดีนะ อ่าอย่างอื่นก็ไล่เล่นไปได้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญ นะครับอ่าช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงนะฮะจนถึงบ่ายสามโมงเนี่ยให้เรามาลงข้ามเซิร์ฟครับ ในข้ามเซิร์ฟเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้ที่เป็นของรางวัลค่อนข้างดีนะครับ ดูดิของดีๆทั้งนั้นเลยป่ะ ดิสกิลเนี่ยเหรียญแฟลตกล่อง skill มีหมดเลยประดงประดับบัตรจับก็ drop นะฮะอันนี้ควรมาเล่นนะครับอันนี้สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามห้ามพลาดให้มาเล่นนะครับให้เล่นในช่วงเวลานี้นะครับจะได้รางวัลสองเท่า นะครับอันนี้ต้องมาลงด้วยแล้วก็ อีกอันนึงนะครับที่ควรจะลง ก็คืออันนี้ครับแชมเปี้ยนลีกก็คือ ต่อสู้แบบพันธไมตรีครับก็คือการต่อสู้ชนะจัดอันดับในหนึ่งวันเนี่ยเราจะสู้ได้สิบครั้ง นะครับซึ่งให้เราสู้ช่วงเวลา นะครับจำให้ดีนะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะครับ หนึ่งช่วงเวลานะแล้วก็ช่วงที่สองก็คือห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม นะครับถ้าเราเล่นช่วงเวลานี้เราจะได้คะแนน แค่นี้เองครับถ้าเราเล่นนอกเหนือเวลา เราจะไม่ได้คะแนนสังเกตนะครับว่าเกิดเราเล่นในช่วงเวลาจะเขียนว่า match in progress ก็คืออยู่ในช่วงการแข่งขัน แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในช่วงการแข่งขันมันจะไม่ขึ้น message ตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ เราก็แค่จับคู่แล้วก็สู้แล้วก็จัดอันดับ โอเคไหมครับแล้วก็ทุกวันที่ยี่สิบนะครับมันก็จะเอาอันดับคะแนน ที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ เนี่ยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอาไปแข่งรอบถัดไป นะครับก็ไปแข่งรอบคัดเลือกแล้วก็ ไปเล่นต่อได้ถ้าเกิดว่าคะแนนเราถึงอันนี้หลักๆเลยคือห้ามพลาด แล้วก็ช่วงสองทุ่มนะฮะจะมีตีบอลโลกด้วยนะครับ ช่วงสองทุ่มเนี่ยตีบอลโลกได้นะครับ แล้วก็ช่วงสามทุ่มตีโปเกมอนวุ่นวายได้เศษโปเกมอนได้เพชรเยอะมากนะฮะอันนี้คือหลักๆที่ควรจะต้องลงนะครับแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ ต่อมานะครับเราไปดูคร่าวๆกันอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ควรจะเข้าไปทำด้วยนะครับ ก็คือห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือการ บริจาค union นะครับ ตรงเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยมีเวลาเล่นน้อย พลังไม่ขึ้น แต่ถ้าเกิดเราบริจาค union ไว้เนี่ย เราสามารถที่จะเอาแต้ม union ที่เป็นมงกุฎเนี่ยมาอัปเกรดพลังตัวนี้ได้ ซึ่งได้พลังมหาศาล ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดอัปเกรดค่อนข้างดี แล้วมันก็จะสามารถที่จะกราบไหว้ พวกรูปปงรูปปั้น union ได้ เพื่อได้ของรางวัลด้วยนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะตรงเนี้ย ระบบ union เนี่ยเป็นระบบที่ ได้ในส่วนของ ของเยอะนะฮะ แล้วก็ได้ค่าพลังเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับ union เนี่ยจะปลดล็อกตอนเลเวลสามสิบนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยเล่นมา เฮ้ย ทำไมไม่มีไม่มี union เหมือนพี่เลยอย่างเงี้ย มันจะปลดตอน สามสิบ ผมบอกก่อนเลยว่าระบบ union เนี่ยเป็นระบบคล้ายๆเหมือนกิลด์แหละ แต่ว่าดีกว่าเยอะนะครับ ดีกว่าเยอะเลย แล้วก็มีอะไรให้เล่นเยอะมากนะครับ ก็ลองมาดูตรงนี้ได้นะครับ แต่หลักก็คือต้อง บริจาค union กลับว่า union ก่อน อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องทำทุกวัน นะครับ แล้วเราก็จะรับของตรงนี้ได้ด้วย เห็นปะ แล้วก็ในส่วนของพลังกายนะ เราก็อย่าลืมนะครับ ใช้พลังกายให้หมดในแต่ละวันเนี่ยใช้ให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือนะครับ มันสำคัญมากๆนะครับ หลักๆเลยก็คือ ให้ผ่านด่านนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ที่จะผ่านได้ ผ่านให้แบบว่าจะเอ้ยเล่นไม่ไหวแล้ว ผ่านไม่ได้แล้ว พอเราผ่านไม่ได้เสร็จปุ๊บเราทำไงต่อรู้ไหมครับ คือเอางี้ก่อน ถ้าเล่นผ่านด่านเนี่ยสิ่งที่เรารับคืออะไร สิ่งที่เราจะได้รับก็คือกล่องตรงนี้ครับ มันจะมีกล่องอยู่สองกล่อง กล่องแรกก็คือเป็นกล่องเพชรปกติได้ Pokémon ด้วยนะฮะ แล้วก็กล่องที่สองจะเป็นกล่อง double ถ้าเกิดว่าเราทำสี่ดาวทุกด่านได้ มันจะเปิดกล่องได้เพชรอีกสองเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดหาเพชรโคตรดี ในหนึ่งด่านถ้าเกิดเราได้สี่ดาวเนี่ย เราจะได้เพชรอยู่ที่สิบเพชร อ่ะให้ผมสู้ให้ดู อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆก็ต้องเล่นครับ หลักๆเล่นหนึ่งก้อนก็คือไอ้แต้ม activity ตรงนั้นเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มต่อวันนะครับ สองก็คือเล่นอีเวนท์ที่สำคัญ ก็แนะนำเป็นพวก พี วี พี นะครับ พวกข้ามเซิร์ฟนะฮะ นี่ที่สำคัญ แล้วก็สามคือใช้พลังกายให้หมดหลักๆเลย เนี่ยพลังกายก็มาผ่านนะผ่านด่านให้ได้มากที่สุดนะครับที่จะทำได้นะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับ จนกว่าพลังกายจะหมด หรือจนกว่าจะไม่ผ่านไม่ได้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราผ่านไม่ได้ทำยังไงต่อนะครับ อ่า เราสามารถที่จะกวาดล้างได้แบบนี้ ให้เรากวาดล้างนะแต่ไอ้คำว่าเก่ากวาดล้างตรงนี้เนี่ย อ่า แนะนำนะครับ สิ่งที่เราจะต้องกวาดล้างนะครับ ให้เรากวาดล้างอยู่สองจุดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ผ่านแล้วนะ ศัตรูเก่งเหลือเกินนะครับ พลังกายแล้วพลังกายเหลือเป็นพันอย่างผมเนี่ย ผมก็จะใช้กวาดล้างแบบนี้ครับ เราจะกวาดล้างในส่วนของพวกอุปกรณ์เอานะครับ จะเป็นตรงนี้ครับเนี่ย มาเรากวาดล้างอุปกรณ์เอา มันจะได้ของอุปกรณ์ค่อนข้างดี กวาดล้างได้เลย เนี่ยได้ของอัปเกรดในส่วนอาวุธอย่างเงี้ย อันเนี้ยจุดที่ควรจะกวาดล้าง ต่อมาอีกจุดหนึ่งที่ควรจะกวาดล้างนะครับ ก็คือ อ่า การผจญภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดนี้ถ้าเกิดว่าพลังกายเราเหลือแล้วเราผ่านด่านไม่ได้เนี่ย เราก็มากวาดล้างเหมือนกัน เนี่ยตรงนี้ กวาดล้างไปเลยนะ ได้ของ เนี่ยได้ตั๋วป่ะ เอาตั๋วตัวนี้มาตีบวก Pokémon ได้ป่ะ เนี่ยเราสามารถตีบวก Pokémon ได้นะ เนี่ยปึ้ง เนี่ย Pokémon พลังขึ้นป่ะ โคตรดีนะเนี่ย อ่า โอเคเนาะ สองสิ่ง อ่ะ คราวนี้เนี่ยนะครับ อ่า พลังกายนะครับ สามารถหาจากไหนได้บ้าง หลักๆนะ ผมแนะนำให้ซื้อทิ้งไว้ด้วยนะครับ ห้าสิบเพชรเองซื้อไปเลยนะครับ ซื้อไปเลย แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่ Resource Recall อันนี้จะได้อยู่ที่ เก้าร้อย พลังกาย เสียแค่ เก้าร้อย เพชรเอง ตรงนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ เนี่ยหลักๆที่เราควรจะเล่นก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไล่ทำภารกิจ ต่างๆ ภายในเกม เราก็ต้องมาดู quest ของเกมด้วยว่า quest เขาเนี่ย มีอะไรให้เราทำบ้าง อย่างเช่นเนี่ย dungeon พวกนี้ก็จะมีลง dungeon นะครับ ที่เราจะฟาร์มของเงี้ยเราก็อาจจะต้องมาลงบ้างนะครับ พอเราวันนี้เราผ่านด่านปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะกวาดล้างได้ มันจะง่ายนะครับ เราจะไม่ต้องมาเข้ามาเล่นแบบนี้ทุกๆวัน นะครับ อ่าควรจะทำไว้เลยเห็นไหม ปึ้งโอเคไหม ง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนอกเนี่ยนะครับ ให้เรามาหมุนวงล้อทุกวันนะครับ วงล้อตัวนี้เนี่ยมัน reset ทุกวันนะฮะ เราจะได้เพชรมากกว่าเดิมนะครับ เนี่ย อุ้ย ผมหมุนได้ตั้งพันแปดอะ <laughs> โคตรคุ้มตอนนี้เพชรผมมีจะห้าหมื่นห้าแล้วนะ เออ แล้วก็ให้ทุกคนครับสำรวจกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ยจะอัปเดตทุกๆสองวันนะครับ time limit เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยมันมีกิจกรรมอะไรให้เราแลกบ้างเงี้ย มันมีของปะที่ผมบอกว่าหนังสือกับเศษชิปอะมันสำคัญ เพราะมันแลกของเทพได้หมดเลย เออ เพชรเนี่ยจะไม่มีให้ใช้เลยปะเพชรมันจะไปอยู่กับพวก อ่า กาชาซะมากกว่า แล้วก็มีลัคเคิลเอ็กเชนปะก็จะใช้เป็นพวกหนังสืออย่างเดียวเลยปะเพราะนั้นไอเทมที่เป็นหนังสือกับเศษชิปเนี่ย ค่อนข้างสำคัญ อ่า คราวนี้เนี่ยอีกต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Pokemon War Token ตัวนี้จะเป็นแอปเหมือนคล้ายๆพาร์ทเนาะ ผมจะบอกว่านะครับ อ่า ให้เราทำเลเวลหนึ่งร้อยให้ได้ทุกเดือนนะครับ มันก็จะมีของแจก แล้วก็หลักๆก็จะเป็นหนังสือ จะมีหนังสือแจกเราแล้วก็กรอบรูปตรงนี้ กรอบรูปตรงนี้ก็ใช้แลกหนังสือต่อได้นะครับ ในเดือนถัดไปนะครับ ก็จะต้องเตรียมเพชรไว้หน่อยนึงนะครับ เดือนละประมาณ สองหมื่น นะฮะ เพชร สองหมื่น เนี่ยสามารถกดเลเวลร้อยได้เลยสบาย แล้วถ้าเกิดใครเติมพาร์ทเนาะ เติมพาร์ทที่ปลดล็อกข้างล่างนะครับ ที่เป็นสายเติมอ่ะ เราก็จะได้รับของสองเท่า ก็คือสองข้างบนข้างล่าง แต่ถ้าใครที่เป็นสายฟรีจะได้ของแค่แถวบน อันนี้ควรจะทำนะครับ ห้ามพลาดนะครับ จะช่วยเรื่องการหาหนังสือได้นะครับ อ่ะต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของรายละเอียด Pokémon เล็กน้อยนะฮะ สำหรับ Pokémon ของเราเนี่ยนะครับเราควรจะทำอะไรกับมันบ้างในแต่ละวัน พอเราเล่นจบมาเนาะเมื่อกี้ใช้เวลาเล่นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เราก็อัปเกรด Pokémon เราเลยนะครับ หลักๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ ให้เรามาอัพพลังตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะอยู่ในตารางนี่นะครับเนี่ย ตรงคำว่า cultivation feature เนี่ยกดเข้ามาก็จะหลักๆ ก็จะมีการอัพในส่วนของตราต่อสู้นะครับ เพิ่มค่าพลังได้นะครับ ก็จะใช้พวกทรัพยากรในเกมอัปเกรดอย่างเงี้ย เราก็ใช้ทรัพยากรอัปเกรดอย่างเงี้ยอัปเกรดได้เลย เนี่ยเพิ่มค่าพลังได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาอัพตรงนี้ต่อ อันนี้จะเป็นพวก skill ยิม อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะ เราได้แต้มยิมมาเป็นหมื่นแล้วก็อัปเกรดได้เลย นี่ครับแล้วก็อัปเกรดเสร็จก็ใส่พวกสกง skill ต่อได้ อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยไล่อัพไปเลยนะครับ มาถึงอัพก่อนเลยนะฮะ อันนี้ก็เวลาเรามี Pokémon ตัวใหม่นะครับ เราก็มารับของได้ไหม เนี่ยรับของ ได้เยอะมาก เราจะได้พวก อี พี อัปเกรดมา เสร็จปุ๊บเราก็เอาแต้มมาอัปเกรดนะได้พลัง เห็นปะเนี่ยเราไล่ทำอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อย นะครับ เนี่ยอัพในส่วนของพวก Talent แต้ม Talent เนี่ยล้านหกแล้วอัปเกรดไปเรื่อยนะครับ มีแต้มเราก็อัปเกรดไปเลย ส่วนสร้อยข้อมือก็อัปเกรดได้นะครับ เนี่ยเราก็อัปเกรดเลเวลไปเพิ่มค่าพลังปะปึ้งปึ้งปะ ไล่อัพไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนี่ควรควรจะอัพนะฮะ เนี่ยไล่อัพไป นะครับ ควรจะอัปเกรดนะฮะ แล้วก็ใส่คิดตรงคิดตันเพิ่มค่าพลังอะไรก็ว่ากันไป อันนี้คือการอัปเกรดรายวันปกติ ในส่วนของตัว Pokémon ด้านในเนี่ยมันอัพอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆก็จะมีนะครับเนี่ยตีบวกอาวุธนะฮะ ใส่อาวุธที่มันบวกมากกว่าเดิมอะครับใส่อาวุธที่มันบวกมากกว่าเดิม ยิ่งเราใส่บวกมากกว่าเดิมมันก็จะได้ค่าพลังเยอะ นะครับ แล้วก็อย่าลืมมากด reset นะครับ status ด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเรามีแต้มเนาะ อันนี้คือไว้ทำตอนสุดท้ายเลยเวลาเราเล่นเสร็จทุกอย่างแล้วก็มาอัปเกรดนิดนึง ให้มันติดสายฟ้าเนาะ มันจะยัดใบแม็กเพิ่มค่าพลังได้อะไรเงี้ย เราก็กดของเราไป เห็นปะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อัพพวกสกง skill เนี่ย พอ skill มาก็อัพ skill แล้วก็ใส่ดิส skill ได้นะครับ เพิ่มค่าพลังอีก นะครับ ไล่ทำไปเรื่อย แล้วก็ใส่พวกเครื่องประดับได้นะฮะ เนี่ยแล้วก็มีเครื่องประดับแล้วก็ใส่เครื่องประดับไปนะครับ เพิ่มค่าพลังได้ แล้วก็ตีบวก Pokémon อะไรประมาณนี้ อันนี้คือ สิ่งที่เราควรจะทำกับ Pokémon ให้พลังมันเก่งขึ้นนั่นเอง นะครับผม อ่ะคร่าวๆแหละหลักๆนะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันครับ รบกวนทุกๆคนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยละกัน แล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ